ในสมัยพุทธกาล บุรุษผู้หนึ่งชื่อตัมพทาธิกะ มีตาเหลือกเหลือง มีเคราแดง ต่อมาได้รับการแต่งตั้งเป็นเพชฌฆาต มีหน้าที่ประหารชีวิตนักโทษหรือโจร นายตัมพพาธิกะฆ่าโจรจำนวนมาก คราวละห้าร้อยบ้าง คราวละหนึ่งคนบ้างสองคนบ้าง ทำงานนี้อยู่นานถึงห้าสิบห้าปี เมื่อตัวเขาแก่ลง ไม่อาจตัดศีรษะนักโทษด้วยการฟันครั้งเดียวให้ขาดได้ ต้องทำการฟัน สองถึงสาม ครั้ง ทำให้นักโทษทรมานมาก เขาจึงถูกปลดออกจากตำแหน่งนั้น แล้วกลับไปอยู่บ้านในบั้นปลายของชีวิต วันหนึ่ง พระสารีบุตรเถระออกจากนิโรธสมาบัติแล้วก็พิจารณาดูว่า วันนี้เราควรจะไปโปรดใคร ท่านเห็นภัตตาหารในเรือนของนายตัมพทาธิกะ จึงใคร่ครวญว่า บุรุษนั้นจะสงเคราะห์เราหรือไม่ อืม เขาเห็นเราแล้วจะสงเคราะห์ เมื่อเขาได้ทำบุญแล้วจะได้สมบัติใหญ่ ท่านจึงห่มจีวร ถือบาตร แล้วไปยืนอยู่ที่ประตูเรือนของนายตัมพทาธิกะ เมื่อนายตัมพทาธิกะเห็นพระเถระ ก็มีจิตเลื่อมใสคิดว่า เราหนอเป็นเพชฌฆาตฆ่ามนุษย์มาเป็นอันมาก บัดนี้พระเถระมาโปรด เราจะถวายไทยธรรมแก่ท่าน จึงเข้าไปหาพระเถระ ไหว้แล้วนิมนต์ให้นั่งในเรือน เขาเกลี่ยภัตตาหารลงในบาตร นิมนต์ให้ท่านฉัน แล้วยืนพัดให้พระเถระ เมื่อพระสารีบุตรฉันเสร็จ แล้วท่านให้พรและแสดงธรรม แต่จิตใจของนายตัมพทาธิกะไม่สงบ พระเถระสังเกตเห็นจึงถามว่า อุบาสก เหตุไร ท่านจึงไม่อาจทำจิตให้คล้อยไปตามธรรมเทศนาเล่า นายตัมพทาธิกะกล่าวว่า ตัวข้าพเจ้านี้ทำกรรมหยาบช้ามาสิ้นกาลนาน มนุษย์จำนวนมากถูกข้าพเจ้าฆ่าตาย ข้าพเจ้ามัวระลึกถึงกรรมของตนอยู่ จึงไม่อาจทำจิตให้คล้อยตามคำเทศนาของพระผู้เป็นเจ้าได้ขอรับ พระเถระคิดว่า เราจักใช้กุศโลบายลวงบุรุษนั้น แล้วจึงพูดว่า ท่านได้กระทำตามใจตน หรือถูกคนอื่นให้กระทำเล่า นายตัมพทาธิกะกล่าวว่า ท่านผู้เจริญ พระราชาให้ข้าพเจ้าทำครับ พระเถระจึงกล่าวว่า ท่านอุบาสก เมื่อเป็นเช่นนั้น อกุศลจะมีแก่ท่านอย่างไรหนอ นายตัมพทาธิกะเป็นคนโง่ ถูกพระเถระกล่าวอย่างนั้นจึงคิดว่า อกุศลไม่มีแก่เรา จึงกล่าวว่า ท่านผู้เจริญ ถ้ากระนั้น ขอท่านจงกล่าวธรรมเถิด เมื่อพระเถระแสดงธรรมต่อไป เขาสามารถทำใจให้หยุดนิ่งไปตามลำดับ และได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน คำอธิบายและอ้างอิง หนึ่ง การฆ่าคนแม้ถูกใช้ให้ทำ คนทำก็ได้บาป แต่พระสารีบุตรใช้กุศโลบายลวงถาม เพื่อให้นายตัมพทาธิกะเข้าใจไปเองว่าไม่บาป จะได้สบายใจ และสามารถรวมจิตให้สงบนิ่ง และเป็นเหตุให้บรรลุธรรมในที่สุด สอง คนเราทุกคนเคยพลาดพลั้งทำบาปกันมาทั้งนั้น เมื่อพลาดไปแล้วก็อย่าไปตามนึกถึง เพราะจะทำให้ไม่สบายใจ และให้หยุดทำบาปทั้งปวง ตั้งใจสั่งสมบุญ คือให้ทาน รักษาศีล เจริญสมาธิภาวนา แล้วหมั่นนึกถึงบุญบ่อยๆ จะทำให้สบายใจ จิตผ่องใส เมื่อได้ฟังธรรมหรือนั่งสมาธิ ก็จะทำให้จิตหยุดนิ่งได้ง่าย หากไม่เคยทำกรรมหนัก คืออนันตริยกรรม เช่น ฆ่าพ่อฆ่าแม่ ก็จะได้บรรลุธรรมในที่สุด อีกตัวอย่างที่คล้ายกรณีแบบนี้ การฆ่าคนทำบาปมามากขนาดนั้น ทำไมจึงสามารถบรรลุธรรมได้ ขอยกตัวอย่างขององคุริมาน ท่านได้บรรลุธรรม และก็เป็นพระอรหันต์แล้ว ฆ่าคนตั้งเยอะ ฆ่าตั้ง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน แต่บรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ และก็ไม่ตกนรก คำตอบของเรื่องนี้ก็คือ เราจะต้องแยกระหว่างส่วนที่เป็นกุศล และส่วนที่เป็นอกุศล ท่านพระองคุลีมานสะสมบุญปัญญามาตั้งแต่ในอดีตชาติ เมื่อเหตุปัจจัยพร้อม ท่านได้ฟังธรรม ก็บรรลุธรรมได้ ส่วนอกุศลที่ท่านสะสมมา ทั้งในอดีตชาติ และในปัจจุบันชาติ ซึ่งจะต้องให้ผลในชาติต่อไป ก็ไม่สามารถให้ผลได้ อกุศลกรรมที่เคยทำไว้ จึงให้ผลเพียงชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย แทนที่ท่านจะต้องตกนรก เพราะท่านจะไม่ต้องกลับมาเกิดอีกนั่นเอง ส่วนการบรรลุธรรมได้ เป็นเพราะการสะสมบุญปัญญามาตั้งแต่ในอดีตชาติ ไม่เกี่ยวกับอกุศลกรรมที่ได้ทำไว้ และอกุศลกรรมที่ทำนั้นไม่ได้เป็นกรรมหนักที่ห้ามให้ถึงมรรคผลนิพพาน คือท่านไม่ได้มีการทำอนันตริยกรรม การที่ฆ่าคน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน จึงไม่เป็นเครื่องกั้นในการบรรลุธรรมของท่าน แต่หากว่าพระพุทธเจ้าไม่เสด็จไปโปรด ท่านพระองคุลีมานก็จะต้องฆ่ามารดา และก็ทำอนันตริยกรรม ถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น กรรมหนักที่ฆ่ามารดา ก็จะเป็นเครื่องกั้นในการบรรลุธรรมของท่านได้นั่นเอง